ปัจจุบันนะคะก็เป็นแม่ค้าข้าวไข่เจียวค่ะ อยู่ตลาดสดดอนพรมนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะร้านพี่เปิ้ลนะคะจะเปิดตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้านะคะ ถึงเก้าโมงเช้าก็เก็บร้านแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียวที่พี่ขายนะคะ จะอยู่ในราคาที่กล่องละ สามสิบบาทนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แน่นไปด้วยคุณภาพแล้วก็รสชาติที่สะอาดนะคะ ถูกสุขลักษณะอนามัยนะคะ รายได้นะคะต่อวันก็ถ้าหักทุนแล้วเนี่ยก็จะได้กำไรประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาท ก็เอามาใช้เป็นทุนหมุนเวียนเพื่อดำรงชีวิตประจำวันในทุกวันนะคะ ที่พี่เปิ้ลขายข้าวไข่เจียวต้องเท้าความนิดนึงว่าปกติเป็นคนทำกับข้าวอะไรไม่อร่อยเลย แต่ว่าทำไข่เจียวอร่อยเนื่องจากแฟนพี่เปิ้ลนะคะ เป็นคนบอกว่าพี่ทำไข่เจียวได้อร่อยนะคะ เมื่อสมัยจีบกันแรกๆเนี่ยพี่ก็ทำข้าวไข่เจียวกุ้งสับให้เขาทาน เขาก็บอกว่าพี่ทำไข่เจียวอร่อย นอกนั้นพี่ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย พี่ก็เลยอยากทำของอร่อยให้ทุกคนได้กินนะคะ ก็เลยมาทำข้าวไข่เจียวขายค่ะ ครอบครัวตอนนี้พี่อยู่กับแฟนสองคนนะคะ แฟนเป็น แอล จี บี ที คิว ค่ะ พอหลังจากเรียนจบปริญญาตรีก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ก็ทำงานในธนาคารหลายหลายบทบาทเหมือนกัน แล้วก็ทำได้จนประมาณสัก ยี่สิบ ปี เนื่องจากว่าตามอายุคุณพ่อคุณแม่ป่วย ก็มาดูแลพ่อกับแม่อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ปี คุณพ่อก็เสีย ก็มาดูแลคุณแม่ต่อ สี่ ปีถึง ห้า ปี คุณแม่ก็เสีย เพราะเนื่องจากว่าเงินเงินที่เราได้รับมาจากธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและเงินประกันสังคมเนี่ยได้ได้หมดไปจากการรักษา พี่ก็ต้องออกมาค้าขายที่วัดสวนแก้วนนทบุรีนี่แหละค่ะ มาขายข้าวไข่เจียว ช่วงแรกก็ เศร้าๆนิดนึงเพราะว่าคนไม่รู้จัก เพราะว่ามาอยู่ข้างๆตลาดด้วย ส่วนใหญ่คนจะเดินหน้าตลาดซะมากกว่า แต่ก็อดทนแล้วก็สู้มาค่ะ มีกำลังใจที่ดีจากแฟนค่ะ จนตอนนี้ลูกค้ารู้จักแล้วก็มาทานกันเยอะมากขึ้น ก็ทำให้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นในการต่อสู้ชีวิตค่ะ ค่ะ พี่เปิ้ลมารายการดวลเพลงชิงทุนครั้งนี้ เพื่อที่จะมาหาทุนไปต่อยอดเปิดร้านขายข้าวไข่เจียวเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือจะขายทั้งข้าวไข่เจียวทอดมันปลากาย แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยอีกที่สำคัญคืออยากร้องเพลงให้คนบนฟ้าก็คือคุณพ่อและคุณแม่ได้รับฟังนะคะ อยากเห็นรอยยิ้มในภาพทรงจำของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ